สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> หลังผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตภายหลังปิดหีบเลือกตั้งกกตได้รายงานผลนับคะแนนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไม่เป็นทางการโดยเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบนาทีของวันที่ สิบห้า พฤษภาคมตอนตีหนึ่งนั้นนับไปได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะนับครบทุกเขตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่น้องเต็มร้อยแล้วบัดนี้พอเต็มร้อยแล้วเอาเป็นว่าสองพรรคแลนสไลด์เพื่อไทยก้าวไกลทะลุไปสามร้อยคะแนนเออพรรคอื่นๆผมบอกใครจำหรอกครับผมจำแต่ก้าวไกลกับเพื่อไทย <laughs> ซึ่งพรรคก้าวไกลมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งทั้งแบ่งเขตและปาร์ตี้ลิสต์ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนขณะที่พรรคเพื่อไทยเป็นอันดับที่สองประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนเนาะส่วนพรรคอื่นๆนั่นลืมไปแล้วทีนี้ก็ต้องมาติดตามว่ามันจะเป็นไปอย่างไรโดยเฉพาะขั้วเดิมไหมพี่น้องเขากำลังดูเชิงอยู่ตอนนี้ขั้วเดิมก็มีพลเอกประยุทธ์มีพลเอกประวิตรเอ่อแล้วก็มีประชาธิปัตย์มีคือขั้วเดิมนี่แหละอาจจะมีหมากพิสดารหรือไม่อย่างไรเอออะไรจะช่วยให้กลับคืนสืบทอดอำนาจได้สมการการเมืองว่าด้วยปัจจัยและจำนวนสสนั่นอะไรอะไรก็ยังไม่แน่ไม่นอนมีคำพูดว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารฉันใดก็ฉันนั้นงานนี้ต้องติดตามอย่ากระพริบตา